สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พามาชมแปลงนาข้าว ซีพีไรซ์ตองแปด นะครับ อายุข้าวได้ เจ็ดสิบ วันนะครับ นาปรังนะครับ ปีนี้นะครับ หว่านปุ๋ยรอบที่สามไปแล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พ่นฮอร์โมนนะครับ พวกแคลเซียมคีเลตนะครับ สังกะสีนะฮะ นะครับ ตรงจุดบริเวณที่มีเหลืองๆนะครับ ที่เราเจอนะครับ ตอนนี้หลังจาก ใส่ปุ๋ยนะครับ รับรวงแล้วก็ พ่นฮอร์โมนไปแล้วนะครับ จุดที่ เหลืองๆนะครับ ก็กลับมาเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากผมจะใส่ฮอร์โมนไปแล้วก็ยังใส่นะครับ น้ำปูน น้ำปูนขาวนะครับ น้ำปูนขาว น้ำปูน ที่เรา ทำให้ตกตะกอนไปแล้วนะครับ เอาที่น้ำกรองเอาน้ำที่ใสๆนะครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับ มาพ่นนะครับ ฉีดพ่น ครับ เพราะป้องกัน เชื้อรานะครับ เพราะว่า เริ่มมีอาการใบจุดนะครับ ส่วนมากจะเป็นนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้เริ่มเขียวแล้วนะครับ เริ่มเขียวดีขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่เจอหนาวแล้วก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ฉีดพ่นฮอร์โมนรอบสองรอบไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ รู้สึก นะฮะ มีความหวังขึ้นมานิดนึงนะครับ หลังจากที่เจอกับสภาวะหนาวทำให้ต้นข้าว แค่แกนไปนิดนึงนะฮะ ก็ ฉีดสาร อาหารทางใบไปนะครับ สองรอบ ก็ดูต้นข้าวแล้วเจริญขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ โตขึ้นมากว่าเดิมเยอะนะฮะ ก็จะพามาติดตามเป็นระยะระยะนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กับช่องอยากทำนาพาไปลองนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำผลงานต่อไปครับ ขอบคุณครับ